จังหวัดกาญจนบุรีแถลงผลการปฏิบัติงานและปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแถลงผลการปฏิบัติงานพร้อมด้วย พันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี นายอุทัยขันทอง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และสื่อมวลชนเข้าร่วม จังหวัดกาญจนบุรีจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานในระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้มาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ห้า มาตรการได้แก่มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ และมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งตั้งจุดตรวจหลัก ยี่สิบเจ็ด จุด ด่านชุมชน แปดสิบสี่ จุด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน เพื่อป้องกันและปราบปรามผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนน ควบคู่กับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดอุบัติเหตุจำนวน ห้าสิบห้า ครั้ง ผู้บาดเจ็บ ห้าสิบเก้า คน ผู้เสียชีวิต สี่ ราย สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด เกิดจากขับรถเร็วเกินกำหนด เมาสุรา และทัศนวิสัยไม่ดี ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ รถจักรยานยนต์ รองลงมาคือรถปิกอัพ นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า สถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีสถิติจำนวนลดลงจากปีที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นการขับรถเร็วเกินกำหนด และเมาสุรา หากสรุปในภาพรวมถือว่าได้รับความร่วมมือจากประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี จากนี้ได้มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการทางถนนระดับอำเภอ ไปประมวลผลในพื้นที่และจะนำมาสรุปผลพิจารณาร่วมกันต่อไป ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีได้เน้นย้ำการปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเฉพาะการหยุดบนทางข้าม และไม่ขับรถย้อนศรตลอดทั้งปีอย่างต่อเนื่อง
ก็ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้เราสถานการณ์ของเรานั้น ลดลงนะครับจำนวนสถิติต่างๆเนี่ยเราเกิด ห้าสิบห้า ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ ห้าสิบเก้า ราย แต่ก็ยังเป็นที่น่าเสียดายว่าเรามีผู้เสียชีวิต สี่ รายด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้ารวมกับปีที่แล้วเนี่ยหลังสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยก็สถิติเราเราลดลงนะครับ ก็ในภาพรวม อย่างไรก็ตามก็ยังปัญหาก็ยังคงอยู่ที่เรื่องของ การ ขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับ แล้วก็การดื่มสุรา นะครับ โดยเฉพาะยิ่งทางรถจักรยานยนต์เนี่ยในปีนี้เนี่ยมีการล้มเองเนี่ย โดยไม่มีคู่กรณีเนี่ยนะครับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของรายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่ทางเราจะต้องทำทำงานกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย จากข้อมูลที่เราประมวลมาตอนนี้อย่างในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็คือ ในเรื่องของการการฝ่าฝืนกฎหมาย เช่นเรื่องของการไม่มีใบขับขี่ การขาดการต่ออายุพระราชบัญญัตินะครับ ผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยก็ยังมีสูงอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอที่ที่ค่อนข้างอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ อย่างสังขละบุรีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะทางทีมงานของทางขนส่งกับทีมงานนี้จะเป็นโจทย์ในการไปทำงานกันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นในภาพรวมก็ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนดี ตัวเลขของผู้ที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับ มาเที่ยวทางน้ำเนี่ยโดยเฉพาะในเขตเมืองนี่ก็ สี่พันแปดร้อย กว่าราย นะครับ ตัวเลขนี้ก็พอๆกันกับที่ศรีสวัสดิ์นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ปริมาณมีมากจริงๆ เพราะว่าจากที่ได้รับรายงานมาแถบทางน้ำตกเอราวัณนี่ก็มีรถติดกันเป็น สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งแต่ว่าสถิติต่างๆเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็ยังอยู่ในเขตเมืองเป็นหลักนะครับ ที่ท่ามะกาสูงที่สุดกับเมืองอำเภอเมือง ส่วนอำเภอรอบนอกนั้นทำได้ดีมากนะครับ มีอำเภอที่มีแค่รายเดียวรายเดียวรายเดียวเนี่ยจำนวนหลายอำเภอด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับ ท่านก็ซึ่งเดี๋ยวท่านคงจะให้สัมภาษณ์ต่อไปนะครับ แต่ท่านก็ฝากมาแล้วว่าท่านเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ทางมูลนิธิทั้งหกมูลนิธิเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กว่านายนะครับ อยู่ที่ด่านชุมชนต่างๆนี่อีก สองถึงสามพัน คนนะครับ แล้วก็มีคนที่มาร่วมงานกันทั้งหมดเนี่ยทุกส่วนราชการเลยนะครับ อย่างน้อยก็ หกถึงเจ็ดพัน คนที่มาทำงานเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทั้งชาวกาญจนบุรีเอง แล้วก็พี่น้องที่มาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็เราก็ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าเป็นกำลังใจและขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยเสียสละกำลังกายกำลังใจและอุทิศเวลามาแล้วเนี่ยนะครับกับผลที่เราได้รับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรายืนยันในความสำเร็จของเราส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะต้องทำงานแบบนี้กันต่อไปนะครับ ในเรื่องของการบูรณาการหรือการทำงานร่วมกันนะครับ รวมถึงการเอาด่านต่างๆมาช่วยกันนะครับ วันนี้ปีนี้เราก็มีจิตอาสานะครับ จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภัยพิบัติมาร่วมกันทำงานตามจุดต่างๆด้วยนะครับ
ครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับจากการวิเคราะห์หรือการศึกษาข้อมูลเนี่ย สาเหตุหลักก็การเกิดจากการเมาและขับนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับที่เกิดจากการเมาและขับนะครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนว่าเมื่อเราจะเดินทางไปไหนก็ขอความร่วมมือนะครับเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอให้งดเว้นนะครับเพราะว่าหนึ่งผิดกฎหมายสองแล้วก็ทำให้เกิดความ อุบัติเหตุและเกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมา สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือตัวเราเองครอบครัวเราเองจะได้รับผลกระทบอย่างยิ่งหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับก็อยากจะฝากว่าพี่น้องประชาชนเมื่อมีการขับขี่ก็ขอความร่วมมือในการ เมาไม่ขับนะครับเพื่อช่วยให้พวกเราทุกคนปลอดภัยครับ